จะมีเพียงแค่คุณไม่ว่าจะเป็นจักรวาลไหน จะมีเพียงแค่คุณคนเดียว
วันใดที่เหนื่อยล้าอย่าลืมพักผ่อนและเอนกายเนื่องจากภารกิจที่ฉันยังกลับไม่ได้ฉันรับรู้ถึงการอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าวันใดไม่มีฉันจงอดกันและอดทนให้ได้จักรวาลอันกว้างใหญ่ฉันเชื่อในพรหมลิขิตความรักไม่มีคำตอบไม่มีเหตุผลทางฟิสิกส์ฉันเกิดมาเพื่อรักต่อให้มีแค่หนึ่งชีวิตแม้อาทิตย์จะเป็นศูนย์ฉันจะรอในทุกมิติ
จะ มีเพียงแค่คุณไม่ว่าจะเป็นจักรวาลไหน จะรักเพียงแค่คุณไม่ว่าจะอยู่ภพใด ขอมีเพียงแค่คุณไม่ว่ากี่ชาติปางไหน จะมีเพียงแค่คุณ คนเดียว
ผมมีหนึ่งชีวิตและหนึ่งในภารกิจแบกไว้บนบ่ามิอาจละทิ้งในสิ่งสำ